จากสุภาพบุรุษผู้เงียบขรึม สู่ชายที่โลกจดจำว่าใช้หมัดทำลายทุกสิ่งที่สร้างมา นี่คือเรื่องจริงสุด dark ของซาดิโอ มาเน่ ฮีโร่ที่เลือกหักหลังภาพลักษณ์ตัวเองในชั่วพริบตา สวัสดีครับทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวที่เจ็บปวดและซับซ้อนที่สุดในโลกฟุตบอล เรื่องราวของชายผู้ที่เคยเป็นสัญลักษณ์แห่งความเรียบง่ายและถ่อมตัว แต่เขากลับต้องเผชิญหน้ากับความ dark ในใจของตัวเอง เขาก็คือซาดิโอ มาเน่ จากนักเตะที่ได้ชื่อว่าเป็นสุภาพบุรุษผู้เงียบขรึม สู่ผู้ที่ทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมาด้วยมือของเขาเอง บทที่ 1 จุดกำเนิดแห่งความหวัง จากเด็กหนุ่มผู้ผอมแห้งจากหมู่บ้านบัมบาลี ซาดิโอ มาเน่คือเด็กหนุ่มคนหนึ่งที่โตมาในความยากจน แต่ความฝันเดียวของเขาคือการหนีจากความยากจนด้วยลูกหนัง เขาฝึกซ้อมด้วยลูกบอลเก่าๆ และมีรองเท้าที่ไม่สมบูรณ์แบบ แต่ความมุ่งมั่นของเขาไม่เคยหยุด เขาเริ่มต้นจากสโมสรเล็กๆ อย่าง FC เมส เขาก็สร้างชื่อให้กับตัวเองก่อนที่จะย้ายไปซันบวก และยิงประตูอย่างต่อเนื่อง จนเป็นที่จับตาของสโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป บทที่ 2 การแจ้งเกิดที่อังกฤษ มาเน่เดินทางมาถึงอังกฤษในปี 2014 และก็เข้าร่วมกับทีมเซาท์แฮมป์ตันด้วยค่าตัวเพียง 11.8 ล้านปอนด์ ผู้คนต่างตั้งคำถาม แต่ในไม่ช้า มาเน่ก็พิสูจน์ตัวเองด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ การเลี้ยงบอลที่พลิ้วไหว และการจบสกอร์ที่เฉียบขาด เขาเป็นตัวอันตรายสำหรับกองหลังทุกคน ไฮไลท์ที่ไม่มีวันลืมคือการยิงแฮตทริกที่เร็วที่สุดในประวัติศาสตร์พรีเมียร์ลีกในเกมกับแอสตันวิลล่า โดยเขาใช้เวลาเพียง 2 นาที 56 วินาที สร้างความประหลาดใจให้กับโลกฟุตบอล 2 ฤดูกาลที่เซนต์แมรี่ เขาคือเพชรเม็ดงามที่รอวันเจิดจรัส และในที่สุดโอกาสครั้งสำคัญที่สุดในชีวิตของมาเน่ก็มาถึง เยอร์เก้น คล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลมองเห็นบางสิ่งในตัวเขา ในช่วงปี 2016 มาเน่ได้ย้ายมาร่วมทีมด้วยค่าตัวถึง 34 ล้านปอนด์ ซึ่งเป็นสถิตินักเตะแอฟริกันที่แพงที่สุดในขณะนั้น เขาไม่ต้องใช้เวลาปรับตัวนาน ด้วยสไตล์การเล่นที่ดุดันและความกระหายชัยชนะ เขาเข้ากันได้ดีกับโรเบโต เฟอร์มิโน และการมาของโมฮัมเหม็ด ซาลาห์ในปี 2017 ก็เป็นเหมือนชิ้นส่วนสุดท้ายที่ลงล็อก ทั้ง 3 คนประสาน มาเน่ เฟอร์มิโน และซาลาห์ก็ได้สร้างปรากฏการณ์ใหม่ในโลกฟุตบอล พวกเขาคือแนวรุกที่น่ากลัวที่สุดในยุโรป ด้วยการทำประตูร่วมกันกว่า 100 ประตูในหนึ่งฤดูกาล นำทีมคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในปี 2019 และทำลายคำสาปที่ลอยคอยมานานกว่า 30 ปี ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในปี 2020 ซาดิโอ มาเน่ คือวีรบุรุษของเมืองนี้ เขาเป็นที่รักของเดอะค็อปทั่วโลก เขาเป็นมากกว่านักฟุตบอล เขาคือสัญลักษณ์แห่งความหวัง บทที่ 3 เงามืดที่ก่อตัว แต่ภายใต้ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ เงามืดแห่งความขัดแย้ง ก็เริ่มก่อตัวอย่างเงียบๆ ความสัมพันธ์ระหว่างมาเน่และซาร่าที่เคยดูเหมือนจะดี ตอนนี้กลับเริ่มมีรอยร้าวที่ยากจะประสาน ข่าวลือเรื่องการเล่นเพื่อตัวเองและไม่ยอมจ่ายบอลก็เริ่มแพร่กระจายในหมู่แฟนบอลและสื่อ การแข่งขันเพื่อเป็นเบอร์หนึ่งของแนวรุกก็เริ่มขึ้น ความตึงเครียดนี้ถึงจุดพีคในเกมกับเบิร์นลีย์เมื่อซาร่าเลือกที่จะยิงเองแทนที่จะจ่ายให้มาเน่ที่อยู่ในตำแหน่งที่ดีกว่า มาเน่ถึงขั้นเดือดจัด เขาตะโกนใส่ซาร่าและเดินออกไปจากสนามพร้อมกับความโกรธที่เก็บไว้ไม่อยู่ แม้ว่าหลังจากนั้นคล็อปและเพื่อนร่วมทีมจะเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย และทั้งคู่จะออกมาขอโทษกันในภายหลัง แต่รอยร้าวในใจของทั้งคู่ก็ไม่สามารถซ่อมแซมได้อีกต่อไป ความเชื่อใจที่เคยมีก็เริ่มสั่นคลอน มาเน่เริ่มรู้สึกว่าเขาตกเป็นรองในสายตาของทีมและแฟนบอล ความอิจฉาริษยาที่เคยเป็นเพียงแค่ข่าวลือ ตอนนี้มันกลับกลายเป็นความจริงที่เริ่มกัดกินตัวเขาจากภายใน ความสัมพันธ์ที่เคยเป็นเพื่อนร่วมทีม มันกลับกลายเป็นคู่แข่ง และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของจุดจบ บทที่ 4 จุดเปลี่ยนชีวิต หลังจากฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ซาดิโอ มาเน่ก็มาถึงจุดสูงสุดอีกครั้งในอาชีพของเขา เขาพาทีมชาติเซเนกัลคว้าแชมป์แอฟริกันเนชั่นคัพได้สำเร็จ ซึ่งเป็นแชมป์ประวัติศาสตร์ของประเทศ แต่ถึงแม้จะอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยม เขาก็รู้สึกว่าเขาได้ทำทุกอย่างที่เขาจะทำได้แล้วกับลิเวอร์พูล เขาต้องการความท้าทายใหม่ เขาต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองอีกครั้งในลีกใหม่ ข่าวการย้ายทีมของเขาก็เริ่มแพร่สะพัด สร้างความตกใจให้เหล่าเดอะค็อปทั่วโลก แม้ว่าลิเวอร์พูลจะพยายามยืดสัญญาใหม่ให้ แต่มาเน่ก็ไม่ตอบรับในที่สุด การจากลาก็มาถึง ซาดิโอ มาเน่โบกมือลาแอนฟิลด์และย้ายไปสู่บาเยิร์นมิวนิก แฟนบอลลิเวอร์พูลต่างร้องไห้และออกมาส่งเขาอย่างยิ่งใหญ่ พวกเขายังคงรักเขาและหวังว่าเขาจะประสบความสำเร็จ แต่ในใจของหลายๆคนก็มีคำถามที่ว่า การจากลาครั้งนี้คือการเลือกที่จะเติบโต หรือเลือกที่จะหนีปัญหาจากความขัดแย้งที่เขาไม่สามารถแก้ได้ บทที่ 5 ความฝันที่บาเยิร์น หลังจากที่ซาดิโอ มาเน่ตัดสินใจโบกมือลาแอนฟิลด์และย้ายมาสู่ยักษ์ใหญ่แห่งเยอรมนีอย่างบาเยิร์นมิวนิก ทุกคนต่างมองว่านี่คือการเลือกที่ถูกต้อง นี่คือการที่นักเตะระดับโลกจะไปอยู่จุดสูงสุดในอีกระดับ เขาถูกมองว่าเป็นทายาทของเลวันดอฟสกี้ที่จะมาสานต่อความยิ่งใหญ่ สื่อมวลชนทั่วโลกต่างยกย่องการตัดสินใจของเขา และแฟนบาเยิร์นก็ออกมาต้อนรับเขาอย่างยิ่งใหญ่ แต่ความจริงที่โหดร้ายก็ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็ว ในช่วงแรกๆ ทุกอย่างดูเหมือนจะไปได้สวย มาเน่สามารถยิงประตูได้อย่างต่อเนื่อง แต่ไม่นาน เขาก็เจอกับปัญหาที่เขาไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต ปัญหาที่มันกัดกินเขาจากภายในอย่างช้าๆ นั่นก็คือ ความแตกต่างทางวัฒนธรรมและแท็กติก ที่ลีกเยอรมันนี้เองขึ้นชื่อเรื่องความเข้มงวดและความละเอียดในการซ้อมทำให้เขาเริ่มรู้สึกอึดอัด แต่ในขณะที่เขาอยู่ลิเวอร์พูลเขามีอิสระในการเล่น แต่พอเขามาอยู่บาเยิร์นทุกอย่างถูกวางแผนมาอย่างดี เขาไม่สามารถที่จะวิ่งไปในพื้นที่ที่เขาต้องการได้อีกต่อไป เขารู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองเหมือนนกในกรงที่ไม่สามารถบินได้อย่างอิสระ สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปอีกเมื่อมาเน่ได้รับอาการบาดเจ็บหนักทำให้เขาต้องพักยาว และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของความมืดมิดในใจ เขาต้องดูเพื่อนร่วมทีมเล่นจากข้างสนาม ในขณะที่ทีมกำลังฟอร์มตกอย่างหนัก ก็เกิดการปลดผู้จัดการทีมเกิดขึ้น ยูเลียน นาเกลมัน ก็ถูกปลด และการมาของโทมัส ทูเคิลก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ภายในทีมตึงเครียดมากขึ้นไปอีก มาเน่เริ่มรู้สึกโดดเดี่ยว เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนเกินของทีมที่ไม่มีใครต้องการ ข่าวลือที่โคตร dark ก็เริ่มออกมาว่ามาเน่ปรับตัวไม่ได้ และเขาก็ขัดใจกับระบบของเยอรมันที่เข้มงวด จากที่เขาเคยเป็นที่รักของทุกคน ตอนนี้เขากลับกลายเป็นคนนอกที่ไม่มีใครสนใจ ในช่วงเวลานี้ซาดิโอ มาเน่กำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ตกต่ำที่สุดในชีวิต เขากลับยิ่งเก็บงำความเจ็บปวดไว้ในใจมากขึ้นไปอีก เขารู้สึกเหมือนกับว่าความฝันที่เขาเคยวาดไว้ มันกำลังพังทลายต่อหน้าต่อตาเขา บทที่ 6 จุดแตกหักและบทสรุปที่ขมขื่น จุดจบของความฝันของเขามาถึงในเดือนเมษายน 2023 ในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่บาเยิร์นแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ ความตึงเครียดที่สะสมมานานก็เริ่มระเบิดออกมา ในห้องแต่งตัว มาเน่ที่รู้สึกว่าความฝันของเขากำลังถูกทำลาย ก็ได้เดินตรงดิ่งเข้าไปหาลีรอยซาเน่ที่มีปากเสียงกับเขาในสนาม จากปากเสียงก็กลายเป็นการทะเลาะวิวาท และในท้ายที่สุดมาเน่ก็เผลอพลั้งต่อยลีรอยซาเน่เพื่อนร่วมทีมของเขา เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นเหมือนระเบิดนิวเคลียร์ที่ทำลายทุกอย่างที่เขาสร้างมา ข่าวนี้ดังสะเทือนไปทั่วโลก เพื่อนร่วมทีมแตกเป็นสองฝ่าย และสโมสรก็ตัดสินใจลงโทษเขาอย่างหนัก ทั้งปรับเงินมหาศาลและแบนเขาจากทีม ณตอนนี้จากสุภาพบุรุษผู้เงียบขรึม ตอนนี้เขากลายเป็นคนร้ายในสายตาแฟนบอลเยอรมัน และนั่นคือรอยด่างที่เปลี่ยนภาพลักษณ์เขาไปตลอดกาล หลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้น บาเยิร์นก็ตัดสินใจว่าเขาไม่มีที่ยืนในทีมอีกต่อไป และได้ประกาศขายทิ้งไป มาเน่ที่เคยเป็นหนึ่งในนักเตะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ต้องเผชิญกับความจริงที่โหดร้าย เขาต้องยอมรับข้อเสนอจากอัลนัสเซอร์ในลีกซาอุดีอาระเบีย จากแชมเปี้ยนลีกตอนนี้เขากลายเป็นลีกรองที่เงินล่อใจ เดอะค็อปอาจจะยังรักเขา แต่ภาพจำของโลกคือ มาเน่ที่ต่อยเพื่อนร่วมทีม ซาดิโอ มาเน่ เขาคือฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่ หรือเป็นเพียงนักเตะที่เลือกที่จะหนี และเผาภาพลักษณ์ของตัวเองด้วยหมัดหมัดเดียวหรือเปล่า คุณคิดเห็นยังไงกับซาดิโอ มาเน่ ช่วยบอกกันทีนะครับ